แบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด สามร้อยสิบสี่ แอมป์ สี่สิบแปด โวลต์ ให้กำลังไฟอยู่ที่ สิบหก กิโลวัตต์ เทียบกับการไฟฟ้าคือ สิบหก หน่วย ใช้ทั้งหมด สิบหก เซลล์ด้วยกัน ตอนนี้เราทำการชาร์จที่จะเต็มละ ขึ้นไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ละเซลล์อยู่ที่ สามจุดหก โวลต์ ดูใกล้ๆ กำลังเกลี่ยเซลล์อยู่ ดูค่าผ่านมือถือกันบ้าง แรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด โวลต์ ชาร์จอยู่ หนึ่งจุดหก แอมป์ แต่ละเซลล์อยู่ที่ สามจุดหก โวลต์ แรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด จุดหก โวลต์ หมุนติ้ว ติ้ว ติ้ว ตัวนี้เป็นเมนูภาษาไทย กับโซลาร์เซลล์บ้านๆ ยอยักษ์ เขี้ยวใหญ่